สวัสดีค่ะ หวานมีคลาสออนไลน์ ผงหมักหมูเจียงไฮ้ผงหมักมันหมูเจียงไฮ้แล้วก็น้ำหมักเฮียชาตินะคะ จ่ายครั้งเดียวสามารถใช้ได้ตลอดชีพจะเรียนที่ไหนเวลาใดก็ได้ ไม่มีข้อผูกมัดใด ๆ หวานสอนให้แบบไม่มีกั๊กเลย หลังจากที่เรียนจบแล้วสามารถปรึกษาหวานได้ตลอด สินค้าของหวานมีเครื่องหมายรับประกันคุณภาพเรียบร้อย ไม่มีหน้าร้านก็ขายได้ วัตถุดิบในการใช้ก็หาได้ตามท้องตลาดทั่วไป อุปกรณ์ในการขายก็ไม่ได้มีเยอะแยะ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามหวานอยู่แล้วก็จะเห็นได้ว่า สินค้าของหวานอะขายดีขายคล่องยังไง แล้วก็หมักได้หลากหลายซึ่งมันคุ้มมากเลยนะคะ คนไหนที่ยังไม่มั่นใจก็เข้าไปศึกษาในเพจของหวาน สั่งสินค้าของหวานไปใช้ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยกลับมาเรียนคลาสกับหวานก็ได้นะคะ ค่ะหวานลองผิดลองถูก จนได้ในสูตรที่ลงตัว หวานมีหน้าร้านขายจริง หวานขายมาสิบปียอดไม่เคยตกเลย แล้วก็พี่น้องที่สั่งผงหมักและน้ำหมักของหวานไปใช้อ่ะกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากเลย เพื่อนๆคนไหนที่อยากเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีก็ทักเข้ามาหาหวาน เราจะเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ